ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มี UPS Multifunction ยี่ห้อ Conpex มารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็น Mobile Power นะครับ เข้าใจว่าเป็นแบบหูหิ้ว แบบพกพาไปตั้งแคมป์ได้สบายๆ สามารถที่จะจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็ได้นะครับ สามารถที่จะจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ก็ได้หลายพอร์ตเลย สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ เสียบแจ็ค DC ห้าจุดห้า มิลได้นะครับ ความจุที่ให้มาอยู่ที่ หกหมื่น มิลลิแอมป์อาว สองร้อยแปดสิบห้า วัตต์อาวนะครับ สามารถใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านทั่วไปได้ สบายๆเลย เขามีเขียนสเปคไว้ด้านบนนะครับ สามารถที่จะใช้กับหลอดไฟได้ Fast Charge High Power Storage นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อโซลาร์เซลล์ได้นั่นเองนะครับ โซลาร์เซลล์ขนาด สิบแปด โวลต์ หกสิบ วัตต์แล้วนี่นะครับ ซื้อมาก็เสียบแจ็ค ห้าจุดห้า มิลเข้าไปได้เลยนะครับ ค่อนข้างโอเคดีลงตัวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องต่อระบบโซลาร์เซลล์เองแล้ว ซื้อแบบนี้มาสามารถต่อแผงเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็จ่ายไฟให้กับบ้านได้เลย จริงๆเขามี สองสาม รุ่นนะ มีรุ่นที่จ่ายไฟได้ หนึ่งพัน วัตต์ก็มีนะครับ ส่วนผมเนี่ยซื้อรุ่นที่จ่ายไฟได้ สามร้อย วัตต์โดยประมาณมาใช้งาน เพราะว่าผมจะพกพาแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ถูกกว่าด้วย ตัวนี้ สามพัน กว่าบาท ถ้าเกิดรุ่นที่จ่ายไฟได้พันวัตต์เนี่ย ใช้กับหม้อหุงข้าวได้ ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ มันราคาประมาณหมื่นต้นๆนะครับ ตัวนี้ก็ดูคุ้มค่ากว่านะ ส่วนรุ่นเล็กกว่านี้ สองร้อย วัตต์ก็มีนะครับ ลองเข้าไปดูตามลิงก์ใต้คลิป ผมใส่ลิงก์ใต้คลิปของร้าน Official ของ Conpex เอาไว้ให้ด้วยแล้วนะครับ ตัวนี้สังเกตดูค่อนข้างสวยนะครับ เนี่ย จะเป็นรูปทรงคล้ายๆหูหิ้ว เป็นกระติกน้ำเลยนะครับ มีหน้าจอเข้าใจว่าเป็น แอล ซี ดี นะครับ มียี่ห้ออยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างจะมีปุ่มในการเปิดปิด Standby นะครับ แล้วก็ on off ปุ่ม power on off ยู เอส บี กับแจ็ค ห้าจุดห้า มิลตรงนี้ ตรงนี้เป็น ยู เอส บี ยู เอส บี ซี Output Interface นะครับ ก็คือแจ็ค ห้าจุดห้า มิล ไฟออก สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็เป็นไฟเข้า Interface ตัวนี้สามารถเสียบโซลาร์เซลล์ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Jump Start ตัวนี้ อี ซี ห้า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอค่อนข้างลงตัว แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นปลั๊กสำหรับเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ขาออก เอาปลั๊กพ่วงมาต่อไปใช้งานหลายอุปกรณ์ได้นะครับ แต่ก็จะต้องไม่เกินกำลังวัตต์เขาของผมเนี่ยไม่เกิน สามร้อย นะครับ ขนาดเล็กนะ ขนาดก็ตามนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เขาเขียนเอาไว้สเปคก็ตามนี้ Capacity สองร้อยแปดสิบห้า วัตต์อาวนะครับ เป็นรุ่น ที ดับเบิลยู บี เค ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เอ ซี Output ก็ตามนี้ ยู เอส บี Output ตามนี้ ส่วน DC Single Output ก็ สิบสี่จุดหก โวลต์ ซึ่งใช้งานอุปกรณ์ได้ทั่วไปนะครับ ส่วน พอร์ต Output ถ้าเกิดใช้งานทั่วไปก็ สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์ทั้งหมดนะครับรวมกัน แล้วก็แบตเตอรี่ Capacity หกหมื่น มิลลิแอมป์ แล้วก็มีไฟด้วยนะ เขาจะมีไฟฉายด้วยเป็นไฟฉาย หก วัตต์นะครับ อยู่ด้านหน้าเลย สามารถใช้งานอุปกรณ์ได้ตามนี้นะครับ ลองอ่านตามหน้าร้านของเขาก็ได้ คนซื้อค่อนข้างเยอะเลยกำลังเป็นที่นิยมนะครับ ผมก็ขอเล่นสักตัวหนึ่ง โดยที่เอาขนาดกลางก็แล้วกัน ไม่จำเป็นต้องขนาดใหญ่มันแพงกว่าเยอะนะครับ ผมซื้อมาพกพาไปเที่ยวก็ขนาดนี้กำลังพอดี ถือไปก็ชาร์จได้ยาวๆเลยครับ มาดูกันผมจะแกะให้ชมทีละส่วนนะครับ ส่วนแรกก็เป็นคู่มือ คู่มือเป็นสีครับ สวยมาก เนี่ยคู่มือสีชัดเจนแล้วก็มีบอกแบตเตอรี่นะครับ แต่ละรุ่น โอ้โห ส่วนประกอบชัดเจน สีสวย ดูดีครับ ในกล่องตัวนี้จะเป็นสาย อี ซี ห้า เสียบเอาไว้ jump start เหมือนคล้ายๆกับ jump start Baseus ที่ผมแนะนำไปเลยนะครับ ถัดไปตัวนี้จะเป็นกล่องอ่ะวางไว้ก่อน แล้วก็ด้านในถัดมาจะเป็นสาย ยู เอส บี A to โอ้สามชุด to ยู เอส บี C Micro ยู เอส บี แล้วก็พอร์ต Lightning นะครับ สายเดียวชาร์จได้ สาม ชนิด หมดแล้วนะครับในกล่องครับ สามารถที่จะยกออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ ขนาดพอดีมือ สามารถที่จะหิ้วคล้ายๆกระติกน้ำเล็กได้สบายๆเนี่ยครับ อ่า ดูนี่นะ เล็กๆนะครับ พอดีจับ โอ้หนักเหมือนกันนะ เขาบอกว่าน้ำหนักประมาณ ห้ากิโล ก็สบายๆ ถือได้ ไม่มีปัญหาครับ สบายๆ มาดูหน้าตาใกล้ๆครับ หน้าตาเขาตรงนี้ก็เป็นปุ่มในการ Standby หรือเปิดใช้งาน พอกดไปตัวนี้ก็บอกว่า สิบสองจุดแปด โวลต์ แบตเตอรี่เต็มอยู่นะครับ สามารถเสียบใช้งาน Jump Start รถยนต์ได้ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นไฟเนี่ยครับ เป็นรูปหลอดไฟเล็กๆ ถ้ากด โอ้โห แสงจ้ามากๆ ตัวนี้เขาบอกว่า หก วัตต์นะครับ จริงๆมันสว่างสุดๆเลย โอ้โห แสบตา แล้วก็ตรงนี้เป็น on off ครับ จะมีไฟบอกว่าชุดนี้เปิด หรือถ้ากดก็ชุดนี้ปิดนะครับ ต้องกดเปิด แล้วกดปิดนะครับ ยู เอส บี หนึ่ง ยู เอส บี สอง ยู เอส บี สาม เป็น ยู เอส บี A แล้วก็มี Type C ตรงนี้ DC Output หนึ่ง DC Output สอง ซึ่งตรงนี้ก็คือ สิบสอง โวลต์นั่นแหละครับ แล้วก็ DC Input ตัวนี้รับได้เยอะหน่อยก็คือประมาณ สิบแปด โวลต์ถึง ยี่สิบ โวลต์ โดยประมาณคร่าวๆ ลองอ่านสเปคนะครับ ผมก็คิดว่าจะซื้อแผงโซลาร์เซลล์ขนาด สิบแปด โวลต์ DC แล้วก็ หกสิบ วัตต์มาเสียบนะครับ เดี๋ยวเป็นคลิปถัดไปนะ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับกำลังรองบอยู่นะครับ ค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดตอนนี้ซื้อตัวนี้ราคา สามพัน กว่าบาทมาใช้ก่อนนะครับ คาดว่าจะเอาตัวนี้มาสำรองไฟแล้วก็เอาโซลาร์เซลล์มารับจากแดดมาไว้ในบ้านนะครับ ปกติแล้วตัวเนี้ยชาร์จไฟเก็บไฟจากโซลาร์เซลล์มาเก็บไว้ตัวนี้ เราก็เอาตัวเนี้ยมาใช้งานทั่วไปรายวันใช้กับเราเตอร์บ้าง ใช้กับตัวที่เป็นชาร์จมือถือชาร์จ Pocket Wi-Fi อะไรพวกเนี้ยถือว่าเก็บเกี่ยวพลังงานจากแสงอาทิตย์มาใช้รายวันนั่นเองคิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ น่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ แต่จริงๆก็เอามารีวิวนี่แหละนะครับสำหรับท่านใดที่จะเอาไปใช้ที่สวนหรือที่บ้านก็โอเคนะ ใช้งานได้โอเคดีผมทดสอบมาก่อนหน้านี้แล้วครับระดับหนึ่ง ซึ่งคลิปนี้ก็จะมาลองให้ดูว่าเขาสามารถที่จะทำงานได้กี่วัตต์นะครับ ถึง สองร้อยแปดสิบห้าไหมถึง สามร้อย วัตต์หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่กันแน่ แล้วก็ฝั่งด้านข้างครับ มาดูด้านข้างฝั่งขวาตัวนี้จะเป็นพอร์ตที่เอาไว้เสียบปลั๊กไฟบ้านนี่นะครับสามขานะครับ กดค้างเพื่อเปิดอ่าเปิดจะมีไฟสีน้ำเงินขึ้นมาพร้อมเสียบใช้งานนะครับ ผมทดสอบแล้วใช้งานได้ดี มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังไม่มีอะไรเลย จะเป็นแค่ตัวหนังสืออย่างเดียวสเปคครับ สเปคเหมือนหน้ากล่องเมื่อสักครู่เลย แต่ตรงนี้เขียนว่า แปด วัตต์ ซึ่งผมเข้าใจว่าหลอดไฟนะแปด วัตต์นะครับ ไม่ใช่ หก วัตต์แล้วเหมือนในหน้ากล่องนะครับ ซึ่งมันสว่างมาก เดี๋ยวผมลองเปิดไฟอีกที เปิดไฟตรงนี้เนี่ยครับ โอ้โห มันสว่างมากกว่า หก วัตต์นะครับ ตัวนี้น่าจะ แปด วัตต์นี่แหละครับ เนี่ย อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นที่เสียบปลั๊กเช่นเดียวกัน มีสองฝั่งครับ ที่เสียบปลั๊กเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็อยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ หมดละ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหูหิ้วครับ หิ้วได้ เนี่ย หิ้วได้สบายๆ แต่ก็หนัก ห้าโลนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ถือไปก็ต้องวางนะ มันค่อนข้างหนักพอสมควร ขนาดไม่ใหญ่มาก ขนาดดูมือผมก็ได้นะครับ ขนาดก็คืออยู่หน้ากล่องเมื่อสักครู่เนี่ย ลองเทียบดูได้นะครับ มียี่ห้อเขียนว่า Conpex Plus Value นะครับ ก็โอเคใช้งานได้ดี ส่วนตัวนี้ที่เป็น Jump Start นะครับ มาลองทดสอบเสียบกันสักหน่อย ผมจะลองเสียบให้ดูเฉยๆ โอเคเขามีทิศทางให้ด้วย ขาจะไม่เหมือนกันถูกล็อกเอาไว้แล้วว่าต้องเสียบท่านี้นะครับ เสียบตรงๆเข้าไปเลย อ่า นี่นะครับ จะมีไฟอยู่ตรงนี้ เข้าใจว่าใช้งานเหมือนกับ Baseus เลย เอาสีแดงไปคีบกับสีแดงของแบตเตอรี่ เอาสีดำไปคีบกับสีดำของแบตเตอรี่ แล้วรอให้ไฟเขียวติดนิ่งนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าไปสตาร์ทรถ นี่คือหลักการใช้งานนะครับ ส่วนจะคีบตัวไหนก่อนก็ตามหลักการเลยครับ ผมแนะนำให้คีบสีแดงก่อน แล้วก็คีบสีดำนะครับ ส่วนตอนถอดเนี่ยครับ ก็ถอดสีดำออกก่อน หลังจากนั้นก็ถอดสีแดงนะครับ จริงๆก็ไม่ซีเรียส เพราะว่าเราไม่ได้พ่วงรถด้วยกัน เราพ่วงกับ Jump Start ขอแค่คีบเข้าไปให้ถูกขั้วแค่นั้นเองครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับ ก็ตามหลักการก็ได้ ไม่ตามหลักการก็ได้นะครับ ส่วนถัดไปในเรื่องของการชาร์จด้วย ยู เอส บี ครับ ยู เอส บี เราชาร์จอุปกรณ์อื่นทั่วไปนะครับ ตอนนี้ iPhone อยู่ที่แบตเตอรี่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาลองดูว่าเขาจะดึงไฟเท่าไหร่ อ่ะโอเค ไฟเข้าแล้ว ตัววัดบอกว่าสามารถที่จะจ่ายไฟให้กับมือถือได้ที่ สี่จุดเจ็ดแปด โวลต์ หนึ่ง แอมป์ หนึ่ง แอมป์ เท่านั้นนะครับ พอร์ตที่หนึ่ง จ่ายไฟได้ หนึ่ง แอมป์ พอร์ตที่สอง หนึ่ง แอมป์ เช่นเดียวกันครับ ได้เท่านี้นะครับ รู้สึกพอร์ตมันแน่นๆนิดนึงนะ อ่า พอร์ตที่สาม จ่ายได้ หนึ่ง แอมป์ เช่นเดียวกัน เข้าใจว่า iPhone เก่าหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจก็ดึงได้เท่านี้นะครับ ลองชาร์จแท็บเล็ต Android ครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เป็น Android ชาร์จแล้ว โอ้ ก็โอเคอยู่นะ ถ้าโปรโตคอลเขารองรับเนี่ย ดึงไฟได้ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดแปด แอมป์ อยู่นะครับ Output หนึ่ง Output สอง หนึ่งจุดเก้า แอมป์ นะครับ Output สาม สองจุดศูนย์ห้า แอมป์ ครับ โดยประมาณนะครับ ลองใช้สายชาร์จที่เขาแถมมาให้นะครับ เดี๋ยวผมต่อออกจากตรงนี้ใช้งานแทน ดูว่าเขาจะจ่ายไฟได้เร็วหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี ซี เดี๋ยวผมเอาตัวนี้มาเสียบดู ใช้สายของเขาซึ่งเป็นสายสีขาว แล้วก็ชาร์จแท็บเล็ต Android ครับ ดึงไฟได้ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดหนึ่งหก แอมป์ นะครับ สายเขาก็เป็นแค่พอใช้ไม่ได้เร็วนะ แต่ถ้าเราไปใช้สายของยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาดึงได้เร็วกว่านะครับ สายตัวนี้ก็กะโหลกกะลาสายแถมนะ ก็ตามนี้ เดี๋ยวผมกลับมาใช้สาย Ugreen นะครับ ดูว่าเขาจะชาร์จได้กลับมาที่ หนึ่งจุดเก้า แอมป์ หรือเปล่า อ่า นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้สาย Ugreen ห้า โวลต์ หนึ่งจุดเก้า แอมป์ เร็วกว่าสายนี้ครับ ก็เอาเป็นของแถมแล้วกัน ก็ใช้สายที่คุณมีดีกว่านะครับ ลองพอร์ต ยู เอส บี ซี ครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี ซี ยู เอส บี ซี อ่ะ โอเค ชาร์จแท็บเล็ตเข้าแล้วนะครับ มาดูผลลัพธ์ ชาร์จที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์พอดีนะครับ อยู่ที่เป็น สิบ วัตต์โดยประมาณ โอ้ หนักเหมือนกันนะครับ ดูใกล้ๆนี่นะครับ สิบจุดสี่ห้า วัตต์ ตัวสีแดงๆ เล็กๆด้านบนนะครับ เท่านี้ สามารถจ่าย ยู เอส บี ซี ได้ก็โอเค ระดับหนึ่ง สิบ วัตต์ ลองชาร์จมือถือ Android ครับ ตัวนี้เป็น Redmi Note สิบสอง นะครับ โอเค ชาร์จไฟเข้าแล้วนะครับ แต่แบตเตอรี่มันเต็มอยู่นะ ชาร์จได้ที่ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดแปดสาม แอมป์นะครับ ตามนี้ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดแปดสาม แอมป์ ก็โดยประมาณคือเกือบ สิบ วัตต์นะครับ ได้แค่นี้สำหรับ ยู เอส บี ซี ก็โอเคนะ ถือว่าได้ระดับหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่ค่อนข้างอึดเลย ส่วนที่เป็นพอร์ต Output ที่เป็นแจ็ค ห้าจุดห้า นะครับ ก็เป็น สิบสอง โวลต์ ผมจะลองด้วยการเสียบกับ Tenda สี่ จี Router ตัวนี้ โอเค เปิดขึ้นใช้งานได้ครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะนิ่งๆแค่ไหนนะครับ ในระหว่างนี้มาดูกันว่าอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาคืออะไรในกล่องนี้นะครับ ในกล่องนี้เป็นอะแดปเตอร์เสียบไฟบ้านสำหรับชาร์จก่อนออกเดินทาง ดูเบาๆนะครับ มีไฟตรงนี้ด้วย แล้วก็สเปค เสียบไฟบ้าน Output จ่ายไฟออกแจ็คที่ สิบสี่จุดหก โวลต์ สอง แอมป์นะครับ เขาจะมีไฟโชว์ด้วยนะ ตอนชาร์จอยู่ก็คือเหมือนจะไฟกระพริบ มีไฟสีแดงตอนชาร์จเข้าแบต แล้วก็พอเต็มไฟจะสีเขียวติดนิ่ง อ่า ลองดูครับ เรามาลองชาร์จ อ่ะ โอเค ตัวนี้นิ่งแล้วครับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้ หนึ่ง แอมป์หรือ สอง แอมป์ได้สบายๆตามสเปคเขานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟบ้านชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ ไฟเข้านะครับ อ่า ตัวนี้เป็นสีเขียวติดนิ่งนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ ผมจะเสียบไฟเข้าต้องดูดีๆนะ DC output DC input จะขวาสุดนะครับ ตัวนี้ เป็นสีแดงกำลังชาร์จอยู่นะครับ ตามที่เขาเขียนไว้ ซึ่งแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ตามนี้ สมมุติว่าเราไฟดับครับ ทุกอย่างก็ปกติไฟยังจ่ายได้อยู่นะครับ ฉะนั้นคุณสามารถที่จะเอามาเป็น UPS ได้ เอามาสำรองไฟได้พร้อมกับจ่ายไฟใช้งานอยู่ เออ ค่อนข้างดีครับ ถือว่าเป็น UPS ในบ้านได้เลยนะเนี่ย ค่อนข้าง work เลย เดี๋ยวผมคิดว่าอาจจะตัดสินใจซื้อมาเป็น UPS ชั่วคราวนี่แหละครับ จ่ายไฟให้คอมพิวเตอร์ จ่ายไฟให้อุปกรณ์เซ็นเซอร์ smart home นี่แหละนะครับ แล้วก็เสียบโซลาร์เซลล์ ถ้าโซล่าเข้ามาก็ให้เขาเข้ามาใช้งาน พร้อมกับถ้าเกิดว่าตอนเย็นแสงอาทิตย์ไม่มีไฟตัดก็ให้เขาดึงจากแบตเตอรี่มา ก็เป็น UPS ดีๆนี่เอง ระบบโซลาร์เซลล์แบบพกพาครับ ตัวนี้ถือว่าลงตัวมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่กำลังมองหาระบบในตัวเดียว ซึ่งไม่จำเป็นต้องต่อวงจรให้ยุ่งยาก แล้วก็แบตเตอรี่ในตัวด้วยเป็นลิเธียมฟอสเฟตด้วยนะครับ มันลงตัวดีนะ ราคา สามพัน จบทุกอย่างนะครับ เราก็บริเวณนี้เขาจะมีตัวหนังสืออยู่ด้วย ตัวหนังสือค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ แอล อี ดี นะ เข้าใจว่าเป็นตัว แอล ซี ดี หรือเปล่า อ่ะโอเค ประมาณนี้แหละครับ แต่เป็นตัวเลขนะ มันดูไม่ค่อยละเอียดจริงๆ น่าจะสวยกว่านี้นะครับ พอเป็นตัวเลขแบบนี้ผมก็ดู เอ้ย มันก็ดูโลไปนิดนึง แต่จริงๆแล้วไม่เป็นไรนะครับ ผมลองทดสอบให้หลายๆกรณีแล้วนะครับ พยายามพ่วงออกมาจากฝั่งขวาแล้วมาต่อผ่านตัวนี้ รู้สึกว่าพอพ่วงกันแล้วเนี่ย กำลังวัตต์ขึ้นถึง หนึ่งร้อย เมื่อไหร่ เขาจะดับแล้วก็ตัดทันที เขาจะไม่จ่ายไฟออกมาผ่านพอร์ตนี้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ ลองแบ่งโหลดเป็นซ้ายและขวา ขวาตรงเนี้ยพยายามที่จะให้อยู่ภายใต้ประมาณ แปดสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายตรงเนี้ยต่อไปใช้กับเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi เปิดเบอร์สามกำลังแรงสุดนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ปกติ ตอนนี้คือเครื่องกำลังจ่ายไฟอยู่นะครับ ฝั่งขวาเนี่ยต่อให้กับพัดลมเบอร์สามนะครับ แล้วก็ต่อให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง ตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบสอง วัตต์นะครับ ก็อยู่ได้นะ เข้าใจว่าตอนนี้กำลังรวมอยู่ที่น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ซึ่งผมเคยทดสอบสูงสุดเนี่ยตอนแบตเต็มๆ ตอนได้มาใหม่ๆก่อนทดสอบนะครับ สามารถที่จะขึ้นไปได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วัตต์นะ แต่ยังไม่เคยทดสอบได้ถึง สองร้อย กว่านะครับ แต่เห็นสเปคเขาเขียนไว้ว่าสามารถรองรับได้ถึง สามร้อย วัตต์นะ ซึ่งก็ต้องลองดูว่าเป็นอุปกรณ์แบบไหนและการต่อแบบไหน เข้าใจว่ามันคงรวมกันระหว่างทุกพอร์ตเลยนะครับ ก็เอามารีวิวให้ชมประมาณนี้ คือตอนนี้ก็เปิดเครื่องฟอกอากาศกับพัดลมอยู่นะครับ รวมถึงคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องด้วย ใช้งานได้ดี ใช้งานได้โอเคระดับหนึ่งปกตินะครับ การจ่ายไฟก็ตอนนี้แบตเตอรี่ลดลง หนึ่งขีดนะครับ แล้วก็มีเสียงเข้าใจว่าจะเป็นเสียงพัดลมของตัวนี้เพื่อระบายความร้อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ข้างในอุ่นๆนะ มีพัดลมวืดขึ้นมานิดนึง เข้าใจว่าคงอยู่สักที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูอีกนิดนึง จะลองเสียบคอมพิวเตอร์เข้าไปกับปลั๊กพ่วงฝั่งทางซ้ายนะครับ ตอนนี้ผมจะเสียบ ตัวนี้ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์อีกเครื่องนะครับ ดูว่าจะดับไหม โอเคนี่แหละครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ชัดเจนถือว่าเอาสินค้ามารีวิวไว้ให้นะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกจะมีความร้อนเกิดขึ้น กำลังระบายความร้อนอยู่นะครับ ผมจะถอดปลั๊กในส่วนของคอมพิวเตอร์ที่ต่อใหม่ออกนะครับ รอดูว่าเขาจะกลับมาจ่ายไฟได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็ นิ่งๆอยู่นะครับ ค่อยๆถอดออก อ่า ประมาณนี้ครับ พอเราถอดออก เขาก็จะกลับมาจ่ายไฟได้ปกติเหมือนมีระบบการตัดไฟการคุมไฟอยู่นะครับ พอกลับมาก็จ่ายไฟให้กับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตัวนี้ได้ แล้วก็ ตัวนี้ได้ปกตินะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลืออยู่ สอง อุปกรณ์ เขาจะไม่มีปัญหากับกรณีที่ไฟไม่พอนะครับ เขาจัดการเองได้แล้วเขากลับมาจ่ายใหม่ ซึ่งก็เอาสินค้ามาฝากนะครับ เป็นสินค้าทางเลือกก็แล้วกัน สามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งผมก็เชื่อว่ามันน่าจะมีอุปกรณ์บางตัวที่ ขึ้นไปได้ถึง สองร้อย กว่าวัตต์นะครับ แต่ลองกับอะไรแบบผมแล้วไม่รอดนะ ดับนะครับ ก็เอาสินค้าที่คนนิยมตอนนี้กำลังยอดขายมา เนื่องจากว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์ในกระบวนการใช้สอยเอามาเชื่อมต่อกับโซลาร์เซลล์ได้ เอามาใช้ประโยชน์เล็กน้อย ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในระดับที่เขาจ่ายได้ก็ใช้ไปนะครับ ถือว่าเป็นทางเลือกเท่านั้นในราคา สามพัน ผมก็มองว่าเซตเดียวมันครบดีนะครับ ก็เอามาฝากประมาณนี้ท่านใดที่ต้องการทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือผมทดสอบผิดพลาดไปก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ เดี๋ยวผมจะทดสอบเพิ่มแล้วมาแจ้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ